สำหรับในเรื่องของความยาวลูกค้าสามารถเลือกได้ ตู้ที่เคยต่อความยาวมาสูงสุดนะครับ เคยต่อมาอยู่ที่ความยาวอยู่ที่สามเมตรสี่สิบ สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซุ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้ารถคันนี้ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลา คันนี้ติดตั้งตู้ทึบเป็นแบบเปิดท้ายสองบานนะครับ คลิปที่แล้วก็เป็นติดตั้งตัวคอกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เตรียมการส่งมอบกับโปรโมชั่นสามารถออกรถได้จริงนะครับ แบบนี้เลย ห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นตู้ขนาด สิบสอง คิวนะครับ เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะพาไปดูสเปคของตัวตู้คันนี้นะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ติดตั้งตู้ทึบเปิดท้ายสองบาน ตู้ที่มีขนาด สิบสอง คิวนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ความยาวของตัวตู้อยู่ที่ สามเมตรยี่สิบ ความสูงอยู่ที่ สองเมตรสิบ ยาว สามเมตรยี่สิบ สำหรับในเรื่องของความยาวลูกค้าสามารถเลือกได้ สำหรับตัวตู้ที่เคยต่อความยาวมาสูงสุดนะครับ เคยต่อมาอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ สามเมตรสี่สิบ ความสูง สองเมตรสิบ เนี่ยก็คือเป็นความสูงมาตรฐานเลยที่ลูกค้านิยม เอาเอาไปบรรทุกเอาไปใช้งานกัน ส่วนถ้าลูกค้าต้องการความสูงที่น้อยกว่านี้ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น สองเมตรถ้วน เมตรเก้าสิบ เลือกตามความเหมาะสมเลือกตามการใช้งานของลูกค้าเลย ความยาวก็สามารถต่อได้ถึง สามเมตรสี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นตู้เนี่ยผมแนะนำไม่อยากให้เกิน สามเมตรสี่สิบ เพราะว่าน้ำหนักของตัวตู้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เลยไม่อยากให้ให้ต่อได้ยาว ถึง สามเมตรห้าสิบ นะครับ เพราะว่าอย่างตัวคอกเนี่ยน้ำหนักเขาจะน้อยกว่าตัวตู้อยู่แล้ว ต่อเนี้ย สามเมตรห้าสิบ เนี่ยต่อได้เลย ตู้แบบนี้ก็คือเปิดด้านท้ายสองบานนะครับ ในเรื่องของราคานะฮะ ตัวตู้เปิดท้ายสองบานกับตัวตู้เปิดสามบานสี่บานหกบานเนี่ย จำนวนบานประตูที่เปิดเนี่ยก็จะมีผลเรื่องของราคาอยู่เหมือนกัน เปิดท้ายสองบานเนี่ยราคาถูกกว่าแน่นอนอยู่แล้ว หรือว่าจะเลือกเปิดด้านข้างด้วยก็ได้นะครับ เป็นเปิดสามบานหรือว่าเปิดสี่บานก็ได้แล้วแต่ลูกค้าใช้งานเลย อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆก็มีให้ครบเลยกับโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันเลย จะต่อตู้สองบานสี่บานหกบานก็ ห้าหมื่นเก้าพัน เช่นกัน ต่างกันในเรื่องของค่างวดเท่านั้นเอง เนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว ก็เดี๋ยวส่งมอบรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศกันให้รับชมอีก ยังไงลูกค้าที่สนใจ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ต่อตัวถังแบบไหนก็แจ้งกันมาได้เลย ติดต่อเซลล์นบได้เลยนะฮะ เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้เลย แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่ด้านล่างคลิป สองช่องทางนี้ก็ติดต่อกันได้เลย สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ